เป็นไงแซ่บอ่ะ
แซ่บ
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 เราแซ่บบ่
แซ่บ
เพลง
แซ่บโอ้แซ่บหลายโอ้
แซ่บ แซ่บหลายเนาะ
แม่นแหละ
เออเคยกินบ่แบบนี้น่ะ
บ่
บ่เคยอ่ะ
บ่ได้กินจักเทื่อแต่หน่วยหาดใหญ่นี่แหละ
ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
แม่นแหละ
<laughs> กินหลายๆเนอะ นี่เป็นอาหารเนาะเฮาสั่งมาเป็นปูม้าเป็น อ่าตัวนี้เป็นต้มตีนไก่ นี่ยำกุ้งเนาะนี่ตักให้น้องๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เป็นด้วงนะ
บายดี
สบายดี สบายดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศบาวลีก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบาวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ตอนนี้เนาะหลังจากที่ว่าน้องๆหั่นซื้อเครื่องนุ่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮาก็จะพาน้องๆนี่ไปกินข้าวสวยเนาะพ่อแม่พี่น้องพอดีว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้ทางน้องๆหั่นซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็ ให้พาน้องๆไปกินข้าวพร้อมเนาะเพิ่นว่าให้จัดแบบอาหารแบบหรูๆได้เนาะประเภทอาหารทะเลมันอย่างจังนี้เนาะเฮาก็จะพา อ่า น้องๆหันไปกินแต่ว่าจะปรึกษานำบ่าวอ้วนก่อนว่าเฮาจะไปกินอยู่ไสบ่าวอ้วน
อ่า เราก็สิพาน้องๆนี่ไปกินข้าวอยู่ร้านอาหาร ที่คือว่าอยู่หมดเมืองอยู่ในเมืองของ บ่าวลีบ่าวอ้วนก็มีแต่บ่อนเดียวเนาะที่ว่าเป็นร้านอาหารที่ว่าเพิ่นนำเข้าอาหารแบบเป็นอาหารสดอาหารทะเลน่ะเนาะ เพิ่นแล้วก็ทางบ่าวอ้วนกับบ่าวลีสิได้พาน้องๆนี่เข้าไป รับประทานอาหารเที่ยงอยู่หั้นเนาะ
เอาเป็นว่าร้านนั้นนี่ถือว่าเป็นร้านหนึ่งที่ว่าคนนิยมเนาะ
แม่นแหละ
นิยมเข้าเลยแหละเพราะว่าเป็นอาหารที่ว่าแซ่บเนาะอยู่หั่นเฮาก็บ่ค่อยได้ไปดอกเนาะบ่าวอ้วนเนาะ
แม่นแหละบ่ค่อยได้ไป
แต่ว่า ได้ยินเขาเจ้าเว้าเนาะว่าอ่าร้านอาหารนั้นมัน ก็เห็นคนเข้าออกหลายนะเป็นอาหารร้านอาหารที่ว่าเพิ่นนิยมหั่นแหละ แล้วก็มีอาหารทะเลนี่หลายแบบอาหารสดเนาะเพิ่นนำเข้าเนาะก็ เป็นอะไรเฮาจะพาน้องๆไปกินน้องอยากกินหยังมื้อนี้
น้องกินอาหาร
เพลง กินอาหารกินแบบใดก็ได้เนาะ
แม่นแหละ
ที่ว่ามันแซ่บเนาะ
แซ่บโอ้
ได้กินอะไร
<laughs> แน่เบียร์
ได้กินอะไร
จักหน่อยอาจจะพาไปกินอาหารเด้อ
โดย
เราคือกันเด้อ
โดย
โอเคเดี๋ยวเฮา
ตอนนี้น้องๆก็กำลังหิวข้าวแห้งได้พี่น้องตอน
เนาะ
สายก็บ่ายหน่อยนึงประมาณหนึ่ง หนึ่งโมงหรือว่าสิบสามโมงนี่แหละเนาะ
โดยแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนาะบางช่วงบางตอน ที่ว่าเขาเจ้าเปิดเพลงอะนะเฮาจะได้ปิดเสียงเนาะแล้วก็พากเอาเพราะว่าอ่ามันจะติดลิขสิทธิ์ของเพิ่นนะนะเฮาจะต้องขอแจ้งก่อนเนาะบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วเฮาจะพากเอาตื่มเทื่อหนึ่งเพราะว่าเพิ่นจะเปิดเพลงอะนะอยู่ร้านอาหารเพิ่นน่ะถ้าว่าเพิ่นปิดเพลงยามใดเฮาก็จะ เอาเสียงสดเนาะโอเคเดี๋ยวเฮาพาน้องๆเข้าไปร้านอาหารเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันว่ามื้อนี้เฮาจะจัดอาหารให้น้องๆอ่ากินแบบใดเนาะ ก็เนาะตอนนี้เราก็ได้พาน้องๆมาฮอดร้านอาหารที่เราจะกินเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่บรรยากาศในร้าน โอ้โถพอดีมาฮอดเพิ่นก็เปิดเพลงป้าโถเนาะจำเป็นได้พากเอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ลองเข้าไปเบิ่งให้บ่าวอ้วนนำพา น้องๆเข้าไปนั่งโต๊ะนั่งตัง อยู่ในร้านเนาะ <laughs> นี่ น้องๆก็นำก้นบ่าวอ้วนไป เพราะว่าบ่เคยมาเด้เนาะบ่เคยมาก็เลย ให้บ่าวอ้วนนำไปเนาะนี่ <laughs> จะอายๆเนาะน้องแต่ละคน เฮาก็จะมาทางร้านอาหารมาทางห้องครัวเนาะเพื่อจะมาสั่ง อาหารนำ อ่าทางร้านเนาะ ก็ถามเบิ่งเมนูนำเพิ่นก่อนเนาะ ในเมนู โอ้ร้านนี้อาหารมีหลากหลายเนาะ มีหลากหลายประเภทหลายเมนูเลยทีเดียว นี่เฮาก็จำมาสองใบเลย ก็มาเบิ่งมาอ่านไปก่อนเนาะว่า จะให้น้องๆกินอันใดเนาะจะให้มันแซ่บมันนัวในที่สุดนะเนาะ เฮาก็เบิ่งไปเนาะ จักพักอ่านไปแต่ละเมนูก่อน ก็เนาะตอนนี้เฮาก็ได้สั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน้าร้านนะ เป็นร้านแบบสบายๆเนาะ โอ้โถแขกคนก็ มาหลายเด้พ่อแม่พี่น้องตามเบิ่งเนาะแน่แต่ละกระต๊อบแต่ละตูบเนาะก็ถือว่าเต็มเลย คนมากินอาหารอยู่ในร้านนี้เนาะนี่ เป็นร้านที่ว่า อาหารแซ่บพอสมควรแหละเฮาก็ พาน้องๆมานั่งอยู่โต๊ะท่าก่อนเนาะจะมีน้ำเป๊ปซี่แล้วก็มีน้ำดื่มมากินรอท่าอาหารเนาะ ให้ทางร้านเพิ่นกำลังปรุงแต่งกำลัง อ่าครัวให้เนาะ อ่าเฮาก็ บอกให้น้องเพลงแกะเป๊ปซี่แกะโค้กเบิ่งเนาะน้องเพลงว่าโอ้บ่เคยแกะจักเทื่อย้านแกะบ่ได้เนาะ แล้ว อันน่ะเฮาก็เลยบอกน้องเพลงลองเบิ่งลองเบิ่ง <laughs> น้องเพลงก็แกะ หั่นบ่ได้ <laughs> หั่นบ่ได้แท้ๆเนาะบ่เคยแกะเด้บ่าวอ้วนช่วย บ่าวอ้วนแกะเนาะ บ่าวอ้วนว่ามันแน่นโพดซะเนาะแกะได้เรียบร้อยตอนแกะมันมีลมทางขึ้นน้องมัวตื่นเลยน้องเราตื่นเนาะ นี่เฮาก็จับจอกให้ทาง น้องเพลงเป็นผู้เย็น แล้วก็ยายให้น้องๆกินเนาะ น้องเพลงว่าโอ้บ่สร้างเย็นติ <laughs> บ่าวอ้วนว่าลองเบิ่งลองให้เย็นเนาะ อ่าน้องเพลงก็ขัดใจบ่ได้ก็จับมาเย็น โอ้ฟอดหลายแท้น้องเพลงมา ฟอดหลายเป็นธรรมดามันเป็นน้ำอัดลมเนาะ น้องเพลงก็เย็นใส่ บ่าวอ้วนบ่กินน้ำอัดลมบ่าวอ้วนว่า อ่าบ่มักเนาะบ่าวอ้วนหากินยาเนาะ ก็มีแต่สี่คนเฮานะเย็นใส่ให้น้องเพลงเย็น ก็ขอให้ทนุถนอมบ่อยากให้มันมีฟอด เนาะ <laughs> เอาใจใส่ขนาดเลย เพิ่นเป็นเด็กเสิร์ฟได้อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ่าแต่ว่าฟอดหลายว่าซั่นน้องเพลงว่า ก็เฮาว่าบ่เป็นหยังเย็นซะโลดเนาะ หลังจากที่เย็นสำเร็จเนาะนี่ ก็ จะได้ย้ายให้กันกินได้บัดนี้นะเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเพลงก็อัดไว้ก่อน เฮาก็จับจอกมามาตำจอกส่วนน้องๆแบบ ให้เป็นกันเองที่สุดนะเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่พาน้องๆตำจอกกิน เอายก <laughs> งับเลยนี่ โอ้เป็นตามีความสุขเนาะพ่อแม่พี่น้อง ร้านอาหารนี่เป็นสวนอาหารยงธนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือเป็น หน้าร้านเฮาก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ นำกันเนาะนี่ โอ้โธ่ ร้านเพิ่นก็ประดับประดาได้ดีพอสมควรเลยเนาะนี่ต้นมะพร้าวแล้วก็เอาไฟใส่ เวลากลางคืนนี่โอ้งามพ่อแม่พี่น้องเนาะงามหลายเลย เพิ่นประดับประดาไฟใส่นี่โอ้นี่ บ่อนนั่งบ่อนหยังนี่ <laughs> เฮาบ่ไปนั่งอยู่ตุ๊บบ่นั่งอยู่กระท่อมเฮามานั่งอยู่ บ่อนพี่เลยบ่อนในร้านเลย หลังจากนั้นทางแม่ครัวนักเสิร์ฟเนาะ ผู้เสิร์ฟอาหารเพิ่นก็ จับข้าวมาก่อนหมู่เลยเป็นข้าวเจ้าเนาะ <laughs> เอาข้าวเจ้ามาเสิร์ฟก่อนหมู่เนาะนี่ แล้วเพิ่นก็ย่างกลับไป โอเคเนาะตอนนี้ก็อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยครบเนาะ จะมีโอ้หลากหลาย ต้มยำกุ้งมีต้มยำตีนไก่ตำปูม้าเนาะมีด้วง มีกุ้งลวกเนาะปลาหมึกลวก นี่หลังจากนั้นเฮาก็ อาสาตักข้าวให้น้องๆเนาะเพราะว่า น้องๆก็อายหั่นแหละเนาะเฮาก็ตักให้ ผู้ละสองบวงก่อน ถ้าว่าน้องๆกินหมดก็จะได้ ตักใส่ตืมถ้าบ่พอก็ จะได้สั่งมาตืมเนาะทางบ่าวอ้วนก็ แจกน้ำอัดลม <laughs> แจกน้ำอัดลมให้น้องๆกินเนาะ <laughs> น้องๆก็มีความสุขเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบ โอ้น้อยนักน้อยหนาเนาะที่ว่า จะได้เข้ามากินร้านอาหารแบบนี้นะอาหารแบบ แซ่บๆเนาะ โดยส่วนตัวเราก็ยังบ่ค่อยได้กิน โดนๆกินเทื่อนึงนะพ่อแม่พี่น้องแบบมัน ราคาก็ค่อนข้างที่ว่าจะสูงเลยแหละเนาะ ถ้าเราจะกินอาหารแบบนี้ตลอดก็โอ้บ่ไหวเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เราก็จัดตาม อ่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น อ่าบอกเราเนาะเราก็โอเค จัดให้เนาะแล้วก็เพิ่นก็เป็นสปอนเซอร์เนาะเป็นผู้ใหญ่ใจบุญที่ส่งเงินมานะ เราก็ตักข้าวให้ อ่าทางน้องๆสามคนแล้วก็ตักให้บ่าวอ้วนพร้อมเนาะ ก็ผู้ละจานไปก่อนแล้วก็คีบกุ้งให้เนาะแต่ละคน เพราะว่าน้องๆก็น่าจะอายเนาะเอาคีบไว้ใส่แต่ละถ้วยเนาะแล้วก็จับถ้วยมาเนาะมาตักตักอันน่ะต้มยำกุ้งเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้นะต้มยำกุ้งใส่แต่ละถ้วยให้แล้วก็จะมีปลาหมึกแด่เนาะต้มยำกุ้งกับต้มยำปลาหมึกตัวนี้เนาะนี่ตักให้น้องเบียร์ก่อนหมู่เลย <laughs> น้องเบียร์ตกใจ <laughs> หลังจากนั้นเราก็ตักให้น้องเล่านะตักกุ้งใส่แดปลาหมึกใส่แดให้กินแบบอืมครบสูตรเลยเนาะแล้วก็ตักให้น้องเพงตักใส่น้องเพงจับน้ำโค้กมาดื่มก่อนเนาะจิบจิบไปทางน้องเบียร์กับน้องเราก็บ่รอช้างับเข้าก่อนเลยเพราะว่าหิวแฮงแล้วหนึ่งโมงปลายพ่อแม่พี่น้องเฮามานั่งอยู่ร้านนี้นะเนาะนี่น้องเพงก็งับอ่าเป็นตาแซ่บเบิ่งน้องๆกินเนาะเฮายังตักให้บ่าวอ้วนก่อนก็บ่รอช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแต่ละคนก็หิวข้าวแฮงเวลามันได้หั้นนะเฮาไปซื้อเครื่องมาแล้วก็อ่ามาเข้าร้านเลยเนาะแซ่บๆอาหารร้านนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮากินก็โอ้นี่บ่าวอ้วนตักด้วงเนาะอันนี้เป็นด้วงม่อนเนาะใส่จานให้น้องๆให้กินครบหมดหั้นนะอาหารแต่ละอย่างที่เฮาสั่งมาก็มีอยู่ห้าเมนูหกเมนูเนาะประมาณนั้นหลังจากนั้นเฮาก็พาน้องๆกินเนาะน้องๆก็เอ้ยเอาใจใส่เนาะงับทางบ่าวอ้วนก็งับเฮาก็กินเฮาว่าแซ่บบ่นั่นเขาก็ว่าโอ้แซ่บทางน้องๆเนาะทางน้องเพงน้องเราเนาะน้องเบียร์ก็กินแบบมีความสุขสุดเนาะอาหารมื้อนี้นะข้าวเจ้าอีกพอดีน้องๆก็กินข้าวเจ้าอยู่แล้วนะเนาะแล้วเราก็สอนน้องๆแกะกุ้งเนาะเพราะว่าน้องๆน่าจะบ่เคยกินเราก็สอนวิธีแกะกุ้งให้แล้วก็บอกน้องๆว่าจ้ำแจ่วตัวนี้เนาะหลังจากนั้นน้องเพลงก็บ่รอช้าเนาะจับกุ้งมาแกะก่อน <laughs> เพราะว่าย้านลืมสูตร <laughs> เฮาบอกแต่กี้เนาะต่อมาน้องเราก็แกะเนาะมาถามน้องเพลงอีกโอเคแกะเบิ่งสิได้กินบ่เนาะแกะเบิ่งแกะไปแกะมาได้เนาะมันก็บ่ได้ยากหั้นนะแกะกุ้งเนาะนี่ทางน้องเบียร์ก็กุมแกะอยู่หั่น <laughs> สิได้กินบ่น้องเบียร์นี่เหงาๆอยู่คือแต่อยากนอนเนาะม่วนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาน้องทั้งสามคนมาเนาะ แนะนำผ้าเช็ดมือให้กับน้องเบียร์ น้องเพลงไก่ๆจะสำเร็จละ แกะกุ้งเนาะ นี่ ปอกกุ้งก่อนจะได้กินแต่ละตัวเนาะ ต้องได้ปอกอย่างละเอียด เป็นกุ้งที่เขาจะลวกนี่น้องเพลงงับ กิน น่าจะแซ่บอยู่ <laughs> เฮากินก็แซ่บพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้เป็นอาหารที่ว่าน้อยนักน้อยหนาที่จะได้กินนะ กับข้าวอีกเนาะน้องเบียร์งับอืมยิ้มเลย <laughs> กินแบบจุใจไปเลยเนาะมื้อนี้นะ สำหรับอาหารคาบนี้ ทางน้องเพลงก็ กินเนาะนี่ บรรยากาศก็โอ้โคตรดีโคตรคักเลยพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวแบบเป็นกันเองเป็นกันเองเนาะเฮาพยายาม บ่อยากให้น้องน้องๆหันแบบกดดันนั่นน่ะเฮาก็พยายาม อู้พยายามลมแบบ อยากให้น้องแบบผ่อนคลายเนาะแต่ละคนก็บ่อยากให้ กดดันบ่อยากให้อันนั้น เกรงใจอะนะเฮาอยากให้น้องๆกินแบบเต็มที่ แบบบ่ต้องอายหั้นนะเฮาก็ พยายามลมนี่ลมหันเนาะให้ น้องๆรู้สึกแบบ เฮาแบบเป็นกันเองกันนำกันหั้นนะเนาะ พอดีตอนนี้แม่นตอนที่เขาเจ้าปิดเพลงเนาะก็เฮาก็เลยจับกล้องออกมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันบรรยากาศน้องๆกำลังกินเนาะ เป็นไงแซ่บอ่ะ
แซ่บ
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 เราแซ่บบ่
แซ่บ
เพลง
แซ่บโอ้แซ่บหลายโอ้
แซ่บ แซ่บหลายเนาะ
แม่นแล้ว
เออเคยกินบ่แบบนี้น่ะ
บ่
บ่เคยอ่ะ
บ่ได้กินจักเทื่อแต่หน่วยหาดใหญ่นี่แหละ
ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
แม่นแหละ
<laughs> กินหลายๆเนอะ นี่เป็นอาหารเนาะเฮาสั่งมาเป็นปูม้าเป็น อ่าตัวนี้เป็นต้มตีนไก่ นี่ยำกุ้งเนาะนี่ตักให้น้องๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เป็นด้วง จัดแบบอาหารที่ว่าน้องๆบ่เคยได้กินเลย แน่บ่าวอ้วนก็งับแซ่บบ่บ่าวอ้วน
มีมีแซ่บอยู่มีแต่บ่าวอ้วนก็ยังบ่เคยกินเทื่อ
เนาะ
อาหารแบบนี้น่ะ
<laughs> อาหารทะเลเนาะ
แม่นแหละ
แบบอยู่ลาวอันบ่มีทะเลนะก็บ่ค่อยได้กิน
มันแพงเนาะ
<laughs> มันแพงเนาะ ถือว่า
เนี่ยเนี่ย
บ่ธรรมดาแหละพ่อแม่พี่น้องกันนี่
นี่ก็จะเป็น
ปูม้า
อาหารมาจากทะเลเลยเนาะ
ปูม้านะ ก็จัดให้ตามผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นขอมาเนาะเพิ่นอยากให้น้องๆทั้งสามคนเนาะได้มากินอาหารแซ่บๆเบิ่งจากคาบจากมือนะ เฮาก็โอเคเนาะ จัดให้นะ น้องๆก็มักอยู่ กุ้งเนาะเป็นกุ้งเป็นปูเป็นอิหยังต่างๆ กินกินมันนี่มีอิ่มเด้อเบียร์เด้อ เรานะ แล้วก็เพลงนะนะถ้าถ้าว่าบ่พอกินอาจสิสั่งมาให้ตื่ม กินเต็มที่เลย <laughs> บรรยากาศคนหลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่คนนี่โอ้โถมานี่สุดยอดเลยห้านนี่เป็นห้านหนึ่งที่ว่าคนแบบนิยมที่สุดเลยเนาะอยู่ในเมืองเฮาเนี่ยนะอ่าห้านสวนอาหารยงธนาเนาะเอามาโอเคเดี๋ยวเฮาก็จะพาน้องๆกินก่อนเนาะตอนตอนใดที่ว่าเพิ่นเปิดเพลงเฮาก็ได้พากเอาตอนใดที่เพิ่นดับเพลงเฮาก็อ่าเอาบรรยากาศการกินเนาะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันแบบนี้แหละเอาแม่น้ำมันน่ะ
นี่หมอตา
กินข้าวเจ้าเนาะใส่น้ำ
ตาได้ไร
กะเนาะตอนนี้เฮาก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพลงเนาะอิ่มเนาะอิ่มหมดแล้วอิ่มเนาะ
แม่น
อิ่มดีบ่
ดีอยู่
อิ่มดีเนาะ
เบียร์อิ่มอ่ะ
อิน
อิ่ม
อิ่มอิ่มอิ่มโอ้อิ่ม
ข้าวหมดข้าวสองหม้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาสั่งมาหม้อที่หนึ่งหมดหม้อที่สองมาเติมเนาะจัดไป <laughs> โอ้โถคักสุดมื้อนี้
อืม
กินกับน้องๆเนาะมีความสุขเนาะมื้อนี้เนาะ
กินน้ำบ่
เอ้ยโอ้
กินบ่น้ำ
ในเบาอ้วนก็บริการทั้งน้ำทั้งอันน่ะ
บ่กิน อิ่มเลยเนาะ
เป๊ปซี่น้ำโค้กเนาะหมดสองกล่อง <laughs>
กินน้ำกิน
โอ้โถเคยกินบ่เป็นบ่เคยเนาะ
อิ่ม
บ่บ่ได้เคยกินจักเทื่อ
กินครั้งแรกเนาะ
อิ่มแล้วเนาะวันนี้เนาะ
แม่นแหละ
เออ
ฮู้ฮู้รสชาติไหม
มื้อนี้พาลงทะเลเนาะพาลงทะเลเลยมีปูทะเลมีกุ้งมีมันหยังปลาหมึกนะเอาจัดเต็มเลยเบาวันอิ่มละอิ่มยังอันนี้กินมันหมดแม่เจ้า
โอ้บ่ได้
บ่ได้ <laughs> เอาเบิ่งแม่ถ้าเฮาก็หมดหมดเนาะเพลงเนาะ
พอแล้วมัน
แม่นแหละ
เฮาก็หมดหมดทุกคนน่ะเนี่ย <laughs> หมดหมดเนี่ย
กิน กินบ่ได้หลายปานใด
ยังเบาอ้วนเอาบ่หมดบ่ได้
กินกินบ่ได้หลายบ่ถนัดเรื่องกินน่ะ
<laughs> ต้องให้ต้องชำระสะสางนะ
ตัวใหญ่อยู่กินบ่ได้หลาย
<laughs> ครั้งนี้เฮากินหมดอยู่พอดีเฮาก็เช็คบิลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่หมดอยู่หกแสนห้าสิบพันกีบเนาะถือว่าโอ้โธ่เป็นอาหารคาบหรูหราซุเนาะเพลงเนาะ
แม่นแหละ
ตามเฮาโดยส่วนตัวเฮาคือกันเนาะสำหรับอาหารมื้อนี้เป็นคาบหรูหราสุดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่เคยกินดอกอันของของแพงๆแบบนี้นะก็เป็นครั้งแรกของเฮาคือกันเนาะทางน้องเพลงน้องเราน้องเบียร์ก็เป็นครั้งแรกคือกันเนาะ <laughs> ลงจากดอยมาเข้ามาตัวเมืองเบ้าอ้วนก็เป็นครั้งแรกว่าซั่น
ครั้งแรกที่ได้กินไหมอาหารแบบนี้
เนาะ <laughs>
ก็อยากกินอยู่แต่ มันแพง
เนาะ
อยู่บ้านเรามันแพง
กินตลอดบ่ได้
การขนส่งการขนส่งมันไกลเลยเขาเจ้าก็เลยกินไรแพง
เนาะ โดนๆกินเทื่อหนึ่งครั้งนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาให้เฮาเลี้ยงอาหารน้องๆนี่แหละเฮาก็โอเคจัดให้เนาะ โอเคเนาะเอาขอบใจเพิ่นได้อเบียร์
ขอบใจเด้ ใจละลายเด้อ
เออ เจ้าเอาเรา
ขอบใจเด้อ
เออเบียร์ขอบใจเพิ่นเด้อ
ขอบใจ
เข้าใจเข้าใจ
โอเค บ่าวอ้วนมีหยังอยากบอกกับผู้ใหญ่ใจบุญหรือ เอฟ ซี
อันนี้บ่อ้วนก็บ่มีหยังเนาะก็คือมื้อนี้ก็ดีใจหลายที่สุดเนาะที่ว่าได้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นก็คือฝากเงินมาก็คือ ทีแรกก็ไปซื้อซื้อเครื่องให้น้องๆเนาะ
แม่นแหละ
แล้วก็ต่อมาก็เฮาจะได้เอาน้องๆเนี่ยมามากินข้าวหรือว่ามา พาน้องๆลงมาเปิดหูเปิดตาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเนาะก็คือ
โดย
เฮาจะพาน้องๆมากินอาหารทะเล นะมื้อนี้นะ
ก็โอเคเนาะตอนนี้เฮากลับไปกินข้าวกินน้ำมาโอ้โถอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะเป็นอาหารก็ดังที่เฮาเห็นอยู่ในวิดีโอเนาะก็เป็นอาหารสุดใหญ่เลยแหละเฮากินในมื้อนี้นะโดยส่วนตัวเฮาก็โอ้น้อยนักน้อยหนาที่ว่าจะได้กินอาหารประเภทนี้เนาะสำหรับครั้งนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ส่งเงินมาเนาะอ่าเป็นผู้ใหญ่ใจบุญท่านเก่าท่านเดิมที่ว่าส่งเงินมาให้น้องๆหั่น อ่าซื้อเสื้อผ้าเนาะเฮาก็ได้จัดแจงเพิ่นจัดแจงมาให้เนาะ ให้ส่วนหนึ่งซื้อเสื้อผ้าเนาะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็พาน้องๆไปกิน อาหารอยู่ห้านอาหารแล้วก็เป็น อ่าประเภทอาหารทะเลกินแบบอ่าอาหารแซ่บแด่นะเนาะเฮาก็จัดให้ตามคำขอเนาะพ่อแม่พี่น้องก็โอ้อิ่มหนำสำราญอิ่มบ่เพ่ง
อิน
อิ่ม
อิ่มเนาะเบียร์อิ่มบ่อีเบียร์
อิน
อิ่มบ่
อิ่มเนาะเราอิ่มบ่ อิ่มเนาะแซ่บเนาะอาหารมื้อนี้เนาะ
นั่นแหละ
<laughs> ก็สำหรับเอ่อครั้งนี้เนาะบาวลี่ก็ต้องขอขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาเนาะที่ได้ส่งเงินมาให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ แล้วก็ส่งเงินมาเลี้ยงเขาน้องๆเนาะก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขอ่าร่ำรวยสุขภาพเงินทองร่ำรวยเงินทองเนาะอ่านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะบ่ว่าท่านจะเฮ็ดสิ่งใดก็ทำสิ่งใดอยู่ในณตอนนี้ก็ขอให้ประสบพบพ้อแต่ผลสำเร็จทุกประการเนาะสาธุ เอาอาณาเพ่งมีหยัง อยากเว้ากับผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
สบายดีผู้ใหญ่ใจบุญ
โดย
มื้อนี้ก็แม่น <coughs> ไอ้บอลี่เขาก็ เอาบ่สบาย
พาพาหลานไปกินข้าว
พาหลานไปซื้อเครื่องแล้วก่อนพานไปเลี้ยงอาหารให้เขากิน อาหารแซ่บๆไล่เด้อ
ได้
เข้าใจเด้ออินเด้อ
อิ่มเนาะ กินอิ่มดีเนาะ
<laughs> โดยเอาเบียร์ขอบใจเพิ่นนะเบียร์
เข้าใจเลย
เออเราขอบใจเพิ่นนะ
ใจเด้อ
โดยเอาเบ้าอ้วน
ขอบใจเด้อก็คือเนาะบ่าวอ้วนกับบ่าวลีก็ได้พาน้องๆเนาะก็คือจุดประสงค์ของผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ว่าเพิ่นฝากเงินมาในสุดนี้เนาะก็คือ ให้ฝากมาให้ซื้อเครื่อง จากแต่ว่าเขาซื้อเครื่องแล้วเนาะเขาก็ได้นำพาน้องๆนี่ไป รับประทานอาหารแล้วนี่ก็เขาได้รับประทานอาหารแล้วเขาก็สิได้กลับมาบ้านเนาะนะก็น้องๆทุกคนก็ถือว่าได้กินอิ่มหนำสำราญหมดทุกคนแล้วเนาะ
แม่น
อากาเขาก็ตอนนี้เขาก็สิได้กลับมาบ้านแล้วบ่อ้วนก็ไม่หยังไรบ่อ้วนก็สิขอขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณนำผู้ใหญ่ใจบุญเนาะหลายๆเนาะที่ว่าได้ส่งเงินมาให้ทางน้องๆเพิ่นเนาะก็คือ
มือ
ซื้อเครื่องนุ่ง บ่ว่าจะเป็นอ่าที่ว่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำของน้องๆในมื้อนี้เนาะ บ่าวอ้วนก็สิขอพรชัยเพิ่นจงอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ เงินทองไหลมาเทมา สิ่งที่ท่านให้มาในมื้อนี้ขอกลับไปหาตาท่านเด้อเท่าบ่เท่าเด้อเนาะ สาธุเนาะ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวลีก็จะเอามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะได้รับชมนำกัน สิ่งที่สำคัญเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจอีกเทื่อหนึงทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขหมดสุขสุขคนสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใด และอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดี
สบายดี
สบายดี